Sense Making Math ตอน ตะลุยโจทย์ Finger Sense ชุดที่ 2
สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูออนอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชา Sense Making Math คือการเรียนคณิตศาสตร์ที่ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมสนุกๆ พร้อมทั้งเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ และสำหรับวันนี้เด็กๆก็จะได้มาฝึกวิทยายุทธการบวกลบด้วย finger โดยการฟังโจทย์จากคุณครู แต่เอ๊ะก่อนที่เด็กๆจะไปทำภารกิจ ครูออนคิดว่าเราไปเตรียมความพร้อมโดยการทบทวนกันก่อนดีกว่านะคะ และตอนนี้ครูออนขอให้เด็กๆ ชูมือไปพร้อมกับครูออนนะคะ แล้วก็ฝึกไปด้วยกันค่ะ เราจะเริ่มที่ Finger Sense หลักหน่วยก่อน ให้เด็กๆชูมือขวาขึ้นมาค่ะ ครูออนก็จะขอใช้มือที่อยู่ข้างเดียวกับเด็กๆนะคะ มือขวาเรามาลองบวกลบด้วยกันค่ะ เริ่มค่ะ 4 เด็กๆปล่อย finger 4 ออกมาค่ะ ลบ 3 ลบ 3 พับจากข้างล่างค่ะ เก็บ 3 นิ้ว บวก 1 บวก 1 คือเพิ่ม 1 ปล่อย 1 นิ้วมาค่ะ บวก 5 เด็กๆปล่อย 5 ขึ้นมา คำตอบเท่ากับ 7 ค่ะ โอเค เก็บหลักหน่วยลงค่ะ ต่อไปให้เด็กๆชูมือข้างซ้ายขึ้นมาค่ะ finger หลัก 10 ค่ะ เราลองมาทบทวนบวกลบหลัก 10 ด้วยกันนะคะ เริ่มค่ะ 10 บวก 50 เด็กๆปล่อย 50 ขึ้นมา บวก 30 เพิ่ม 30 ออกมาค่ะ ลบ 20 ลบ 20 พับจากข้างล่างเก็บ 2 นิ้วค่ะ ลบ 10 พับ 10 ออกค่ะ ลบ 50 เอา 50 ออกไป บวก 20 บวก 20 เพิ่ม 20 ขึ้นมา คำตอบเท่ากับ 30 ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ Finger Sense หลักหน่วยและหลัก 10 พร้อม เราจะมาลองบวกลบด้วยเลข 2 หลักกันนะคะเด็กๆ เริ่มค่ะ 14 14 เด็กๆปล่อย 14 เหมือนครูออนไหมคะ บวก 5 ลบ 2 ลบ 2 พับจากข้างล่าง ลบ 5 พับ 5 ลงไปค่ะ บวก 1 บวก 1 บวก 5 คำตอบเท่ากับ 19 ค่ะ โอเค ลองข้อต่อไปค่ะ เริ่มค่ะ 24 ปล่อย 24 ลบ 2 ลบ 2 พับข้างล่างเก็บค่ะ บวก 5 ลบ 2 บวก 1 คำตอบเท่ากับ 26 ค่ะ โอเค เป็นไงทำกันได้ใช่ไหมคะ เด็กๆต้องไปชวนคุณพ่อคุณแม่ ฝึกบวกลบด้วย Finger นะคะ ฝึกบ่อยๆ แล้วเด็กๆก็จะเก่งขึ้น โอเค ตอนนี้ถ้าทุกคนพร้อม เราไปตะลุยโจทย์กันเลยค่ะ และตอนนี้เด็กๆพร้อมที่จะไปตะลุยโจทย์กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วครูออนขอให้เด็กๆเตรียมกระดาษคนละ1แผ่นค่ะ เด็กๆเตรียมกระดาษและดินสอเลย เตรียมกระดาษมาแล้วแบบนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เด็กๆเขียนชื่อ เขียนห้อง และวันนี้เป็นโจทย์ชุดที่2 เด็กๆก็เขียนคำว่าชุด2 และเขียนข้อ1ถึงข้อ10 รอคุณครูนะคะ โอเค ถ้าเด็กๆเขียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูออนจะบอกโจทย์ แต่ครูออนจะไม่ทำมือให้ดูนะคะ เด็กๆฟังโจทย์แล้วก็คิดคำนวณด้วย Finger ของตัวเอง พอได้คำตอบแล้วไปเขียนในข้อที่ครูบอกเลยค่ะ เอาละไม่รอช้าค่ะ เรามาฟังโจทย์ข้อที่1ค่ะ Finger Sense เซต0เริ่มค่ะ 4 ลบ 3 บวก 2 บวก 1 ลบ 2 เขียนคำตอบค่ะ ไปเขียนในข้อที่1นะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ Finger Sense เซต0เริ่มค่ะ 2 บวก 5 บวก 2 ลบ 4 เขียนคำตอบค่ะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ Finger Sense เซต0เริ่มค่ะ 5 บวก 2 ลบ 5 บวก 2 เขียนคำตอบค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ Finger Sense เซต0 เริ่มค่ะ 2 บวก 5 บวก 2 ลบ 3 เขียนคำตอบค่ะ ครูออนยังบอกโจทย์ช้าๆอยู่นะคะ เอาละต่อไปเด็กๆเตรียมหลัก 10 ค่ะ ข้อที่ 5 มือซ้ายนะคะ Finger Sense เซต0เริ่มค่ะ 30 ลบ 20 บวก 10 บวก 20 ลบ 30 เขียนคำตอบค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ Finger Sense เซต0เริ่มค่ะ 40 บวก 50 ลบ 30 บวก 10 ลบ 50 เขียนคำตอบค่ะ โอเค ผ่านหลัก 10 ต่อไปครูออนขอท้าทายเด็กๆ ด้วยโจทย์ 2 หลักนะคะ ระวังตัวดีๆ เตรียมพร้อม ข้อที่ 7 ค่ะ Finger Sense เซต0เริ่มค่ะ 13 ใช้ 2 มือนะคะ 13 ลบ 2 บวก 1 บวก 2 เขียนคำตอบค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ Finger Sense เซต0เริ่มค่ะ 15 บวก 4 ลบ 5 ลบ 2 เขียนคำตอบค่ะ โอเค ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ Finger Sense เซต0เริ่มค่ะ 23 ลบ 2 บวก 5 ลบ 1 เขียนคำตอบค่ะ เอาละเราเดินทางมาถึงข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ Finger Sense เซต0เริ่มค่ะ 24 ลบ 3 บวก 5 ลบ 1 บวก 2 เขียนคำตอบค่ะ โอเค จบแล้วภารกิจของเด็กๆวันนี้ 10 ข้อนะคะ และครูออนก็ยังไม่เฉลยคำตอบค่ะ เด็กๆเก็บใบคำตอบของตัวเองไว้นะคะ แล้วตอนที่มาโรงเรียนเด็กๆค่อยนำมาส่งคุณครูค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ